นี่ครับ แดงต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับ122กับ123เด้งตีเข้าไปสั่งรบ นี่ครับดูโดนบิดเหลี่ยมมาล้มลงไปอยู่ข้างล่างครับมาลุกขึ้นมาว่ากันต่อ นี่ครับ แคนชัยโอ้ยขวาฝั่งลบ แคนชัย หลุดครับแข้งนี้
ก็พยายามจะออกซ้ายนะครับสั่งรบเดินจี้เข้าหาต่อเนื่องครับยกนี้ ดูครับเข่าวงในบ้างครับทิ่มไปครับแข้ง ขยับเดินต่อครับสั่งรบแคนชัยก็มาเป็นฝ่ายตั้งรับบ้างนะครับนี่ครับโอ้โหแข้งขวานี่เต็มลำตัวครับดอกนี้ เอาละครับเดี๋ยวดูว่าโดนบ้างจะเป็นอย่างไรนะครับแคนชัยทิ่มหมัดตรงเข้าไปครับแม่แต่ว่าวงในก็ยังน่าสนใจครับ แต่ยกนี้นี่ก็ดูคนหนึ่งเดินคนหนึ่งก็ผ่อนแล้วครับ นี่ครับแคนชัยออกมาวนวงนอกบ้างครับ แล้วก็มีซ้ายคืนไป โอ้อาวุธนี่ยังคงคู่ขี้นะครับ นี่ครับแม่หมัดขวา
ถือว่าสู้กันได้เข้มข้นเลยนะครับ คุณทีผมทีมาจังหวะออกอาวุธของสั่งรบน่ากลัวนะครับ
อาวุธนี่ยังอันตรายทุกดอกนะครับมีหมัดมีแข้งโอ้นี่ครับแม่วงในศอกและเข่าครับ ฟันอีกทีนึงแม่เริ่มจะดูครับวงในบ้างครับ วัดความแข็งแกร่งแม่แต่ว่าใกล้กันไปนิดนึงครับกรรมการแยก
โอ้เข้มข้นเลยนะครับผ่านไป1 นาทีของยกที่4ครับ จะเป็นแคนชัยหรือว่าสั่งรบครับวงในตีได้ไหม ตีไม่ได้กรรมการจีรศิลป์ก็แยกเลยครับแคนชัยเดินเข้าหาบ้างครับ วงในตีเข่ามาจากสั่งรบรวบไว้รวบไว้ตีมาครับ แต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับใน แคนชัยลากซ้ายมาจากศรีสะเกษโอ้ยสวนด้วยหมัดครับของสั่งรบ ซ้ายกับขวาเขี่ยล่างไปครับแข้งขวาสกัดมา วงในเตรียมจะงัดศอกแทงเข่ามางัดศอกได้ไหม แทงเข่าคืนไปครับ มีศอกเอามาล็อกรวบไว้รวบไว้ขวางไว้ แยกมาครับ
บริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้นี่ใครดีกว่าก็กินไปนะครับโอ้ยดูครับแม่เตะซ้ายครับ โอ้โหเตะซ้ายส่งเมืองไปเลยครับ โอ้โหแล้วเป็นจังหวะที่ต้องบอกว่า ไม่น่าพลาดครับโอ้โหโดนซ้ายเข้าไปแล้วเสียหลักครับสั่งรบ แคนชัยตอนนี้เดี๋ยวดูครับ จะยังไงต่อครับเพราะว่าได้ลูกเข้าโกไปแล้วนะครับ จะตั้งรับหรือว่าจะบุกต่อครับ สั่งรบแม่ต้องเอาคืนบ้างนะครับโอ้โหโดนซ้ายนี่กลิ้งไปเลย
โอ้โหเมื่อสักครู่ครับ โดนแล้วกระเด็นไปเลยอะครับอ้าวต้องเอาคืนหน่อยครับเวลายังเหลืออีกเยอะ สั่งรบ เดินหาครับ แคนชัยได้ลูกเมื่อสักครู่นี้ ก็ดูว่าจะมั่นใจแล้วก็ชกในเกมตั้งรับอ้าวโดนหวดสูงไปครับ คือได้คือโอ้โดนศอกกลับครับ เกือบเหมือนกันนะครับศอกกลับเมื่อสักครู่ครับ
ว่าถ้าสำลิดผลเมื่อกี้นี่โอ้โหรางวัลเยอะเลยครับสั่งรบ เดี๋ยวดูครับมาไปทางไหนครับ มุมแดงครับในแคนชัยพันดักรัตนบุรีครับวันนี้ชนะคะแนนสั่งรบลูกพิชิตไปแบบสุดมันเลยครับ